สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศศิการเจิมพักนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหน่วยที่ 6 การประยุกต์ใช้โปรแกรมคำนวณทางธุรกิจด้วยโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ เนื้อหาสาระนอกจากจะศึกษารายละเอียดการใช้เบื้องต้นของโปรแกรมสำเร็จรูป Microsoft Word แล้ว ยังมีโปรแกรมคำนวณทางธุรกิจหรือ Microsoft Excel ที่นิยมใช้ในสำนักงานทั่วไป ซึ่งเป็นโปรแกรมคำนวณข้อมูลที่เป็นตัวเลขจำนวนมากและซับซ้อน โดยการใช้สูตรฟังก์ชันในการหาผลลัพธ์ที่ถูกต้อง สะดวกรวดเร็วและง่ายต่อการใช้งาน ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ลักษณะทั่วไปของโปรแกรม Microsoft Excel รูปแบบของโปรแกรม Microsoft Excel จะคล้ายกับโปรแกรม Lotus โดยจะมีลักษณะเป็นโปรแกรมที่รูปแบบเป็นตาราง 2 มิติ และเป็นตารางที่มีขนาดใหญ่มากจนไม่สามารถที่จะปรากฏบนจอภาพได้ทั้งหมดในหนึ่งจอภาพ ประกอบด้วยแถวในแนวนอนเรียกว่าแถว row และแถวตามแนวตั้งเรียกว่าคอลัมน์ โดยแถวตารางแนวนอน จะแบ่งได้ทั้งหมด 65 536 แถว ในแต่ละแถวจะใส่ตัวเลขได้ตั้งแต่ 1 ถึง 65 เป็นเลขกำกับแถว ส่วนแถวคอลัมน์ตามแนวตั้งจะแบ่งได้ทั้งหมด 256 แถว แต่ละแถวจะใช้ตัวอักษรทั้งหมด A B C A A A B B A เป็นอักษรกำกับแถว แต่จะไม่สามารถกำหนดจำนวนเซลล์ที่แสดงบนผลจอภาพได้ว่าสามารถได้แสดงได้จำนวนเท่าไร ขึ้นอยู่กับขนาดและความกว้างของเซลล์แต่ละเซลล์ ด้วยตำแหน่งที่คอลัมน์และแถวตัดกันเรียกว่าเซลล์ ซึ่งจะสังเกตเห็นเซลล์ที่กำลังทำงานอยู่ ซึ่งเรียกเซลล์ที่มีลักษณะนี้ว่าตัวชี้ตำแหน่ง ส่วนนี้จะเป็นตัวบอกตำแหน่งที่กำลังทำงานอยู่กับเซลล์นั้นๆ สามารถเคลื่อนไปยังที่ใดได้ก็ได้บนกระดาษทำการ มีลักษณะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมสีดำ ขอบเข้มและหนาล้อมกรอบเซลล์นั้นๆอยู่ไม่ว่าเซลล์นั้นจะมีขนาดเท่าไรก็ตาม การเรียกชื่อเซลล์โดยใช้ชื่อของคอลัมน์และชื่อแถวที่ตัดกันนั้น ตัวอย่างเช่น A1 B6 H15 โดยในแต่ละเซลล์สามารถใส่ข้อมูลที่เป็นตัวอักษร ตัวเลข หรือสูตร ลงในเซลล์ได้ วิธีการเปิดโปรแกรมนะคะ เข้าที่ Start เลือก All Program เลือกหา Microsoft Office นะคะ ก็เลือกที่ Word เลยค่ะ เอ้ย Excel ค่ะ และนี่จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ไฟล์สำหรับเรียกคำสั่งจัดการทั่วไป เช่นคำสั่งเปิดไฟล์หรือสร้างไฟล์ใหม่ 2. Quick Access Table ปุ่มคำสั่งด่วนหรือคำสั่งที่ใช้บ่อย เช่น บันทึกไฟล์ หรือทำ undo redo 3. Title Bar แสดงชื่อและประเภทไฟล์ 4. Ribbon ศูนย์รวมคำสั่งทั้งหมดของแถบเครื่องมือที่เกี่ยวกับการจัดการเอกสาร การจัดรูปแบบของเอกสาร การวาดรูป 5. Document Window Control ปุ่มจัดการกับหน้าต่างใช้กับเอกสารที่กำลังใช้งานคล้ายกับโปรแกรม Windows Control 6 Formula Bar Formula Bar คือส่วนที่แสดงข้อมูลหรือสูตรของเซลล์นั้นๆ 7 Cell Name แสดงชื่อกลุ่มเซลล์ที่มีตัวชี้เซลล์ปรากฏ 8 คอลัมน์ แถวเรียกตั้ง เรียกว่าคอลัมน์มีทั้งหมด 16,384 คอลัมน์ 9 Row แถวแนวนอน มีทั้งหมด 1,048,576 บรรทัด 10 Sheet Tab Sheet Tab อยู่นี่นะคะ Sheet Tab สำหรับเลือกชื่อกระดาษทำการเพื่อทำการ 11 เซลล์ จุดที่แถวและคอลัมน์ตัดกันซึ่งจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสำหรับไว้พิมพ์ข้อมูล 12 12 อยู่นี่ค่ะ Zoom Control ใช้สำหรับปรับขนาดการแสดงผลของโปรแกรมถ้าเลื่อนไปทางบวก หมายถึงขยายถ้าเลื่อนไปทางลบหมายถึงการย่อ 13 Scroll Bar แถบเลื่อนดูเอกสารอย่างรวดเร็วแบ่งออกเป็น2ส่วนคือแถวแนวตั้งและแนวนอน 14 Worksheet Worksheet คือพื้นที่กระดาษทำการใช้ในการป้อนข้อมูลและคำนวณหาค่าต่างๆ ค่ะ และนี่เป็นการสอนโปรแกรม Microsoft Excel เบื้องต้นนะคะ ขอบคุณค่ะ